โอ้โหดอกนี้สวยๆครับเพื่อนๆ เอาดีนะครับ สองพันสามร้อย เท่าไหร่วะนะครับดูไม่ทันเออ ช่างมันเถอะนะฮะอย่างน้อยเราก็ได้กำไรแหละ หกร้อยสิบแปดบาทไปโอ้ตอนนี้ได้ เจ็ดพัน แล้วอ่ะน้องๆมาครับโอ้สวยๆเลยนะฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกมนี้เลยนะครับผมนะแปะแมวนั่นเองนะครับในค่าย slot xo อีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับไปเล่นมู่หลานมาก็มาจัดเกมนี้ต่อนะฮะนะครับ Supreme Supreme นะฮะเกมนี้เลยนะครับผมเรียกง่ายๆแปะแมวนะฮะด้วยงบ สามพันเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆนะฮะจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมมาไปที่ bet ยี่สิบห้า auto ไปอีกนะครับเปิดเทอร์โบไป auto ไปสักประมาณ อืมสี่สิบรอบแล้วกันนะครับมาเทอร์โบไปนะ นะครับไม่รู้ว่าแปะแมวจะลงมาให้ผมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมแตกง่ายนะครับในค่าย xo อยู่เหมือนกันนะใครที่แบบว่ายังไม่เคยเล่นนะครับก็ไปลองกันได้เลยนะฮะแต่สำหรับคนที่แบบว่าแบบเคยเล่นเป็นครั้งแรกแบบมาหารายได้เสริมอะไรเงี้ยนะครับก็แนะนำเลยเกมนี้นะครับทุนน้อยๆก็สามารถปั้นได้นะนะครับเพราะว่าเกมนี้จ่ายค่อนข้างที่จะหนักค่อนข้างที่จะแพงเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะถ้าได้เข้าฟรีสปง free spin อะไรเงี้ยนะครับบอกเลยว่าโอ้โหเข้าทุกดอกแน่นอนนะครับ มา bet ยี่สิบห้าบาทก็สามารถปั้นเป็นหมื่นได้เหมือนกันนะฮะเกมนี้ นะครับเกมค่าย xo นะครับถ้าได้เข้า free spin นะครับบอกเลยว่ามีลุ้นแน่นอนนะครับนะมีลุ้นทำกำไรได้มากกว่าค่าย พี จี แน่นอนครับเพื่อนๆมากดไปครับ ทุน สามพัน นะฮะ ตอนนี้เหลือ auto อยู่สิบรอบนะครับผมตั้งไว้สี่สิบนะฮะ นะเดี๋ยวเราจะไล่ bet ขึ้นไปอีกนะฮะ โอ้โหหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท ก็ต่อนะฮะโอเคสิบหกบาทนะฮะ โอเคสามสิบหกไปโอ้โหนะครับแปะแมวมาสองตัวนะฮะ นะครับตัวแมวนะครับผมจะเป็นตัว scatter นั่นเองนะครับถ้ามาสามตัวนะฮะก็ได้ free spin เลยนะฮะ ไปอีกสามสิบรอบครับรอบนี้เทอร์โบด้วยนะฮะ นะ bet สูงสุดก็ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆนะถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะ เดี๋ยวไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าได้เข้า free spin bet ห้าสิบบาทก็ถือว่าคุ้มเลยนะเพื่อนๆ เกมนี้นะบอกเลยว่าจ่ายค่อนข้างหนักค่อนข้างแพงเลย นะใครที่จะเล่นนะอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะฮะก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนะใครที่แบบว่าสนใจนะครับชอบในค่าย xo อยู่แล้วนะครับก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะฮะหรือใครที่แบบว่าสนใจในค่าย พี จี พี จี อะไรเงี้ยนะครับก็ไปดูในคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้ได้เลยนะครับนะก็รีวิวมาให้แล้วนะครับว่ามีเกมไหนบ้างที่มันแบบน่าเล่นบ้างนะเออก็ไปลองกันดู โอเค ตอนนี้นะครับ bet ห้าสิบก็ไล่ลงมานะฮะทุนของเราจาก สามพัน เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะตอนเนี้ย เออมา bet bet สุดละตอนนี้ไปอีกยี่สิบรอบครับ มา bet เจ็ดสิบห้านะเพื่อนๆ ขอ free spin สักรอบก็ยังดีนะ มาครับ โอ้ยนะครับผม ไอ้แมวไม่มาเลยนะครับเพื่อนๆแมวมาสองตัว จะได้กำไรเป็นเนี่ย โอ้โหนะครับก็ยังแบบว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ ทุนของเราก็ลงเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่ว่าจะบวกขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะจาก สามพัน ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันเอ็ดร้อย น่ะเออ ตายนะครับผมตายอย่างเขียดนะครับวันนี้ โอ้โหมา โอ้ยเหลือพันเดียวครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเหลือพันเดียวนะเออเดี๋ยวผมเล่นต่อเลย นะครับผมกดเองเลยแล้วกันโอ้โหดอกนี้สวยครับเพื่อนๆโอ้ได้พระมาสองตัวนะครับแถมมังกรอีกด้วยนะฮะ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะฮะโอ้ตีทุนคืนได้ว่านั้นๆ โอเค เดี๋ยวกดต่อนะฮะเดี๋ยวกดต่อเลยนะฮะเบ็ดเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม โอ้โหนะครับแมวมาสองตัว เสียดายอยู่นะนะครับเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นะแมวสามตัวอยู่ไหน นะครับอยากได้แมวสามตัวนะ นะครับไม่ได้อยากสองตัว ไปครับไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ กดต่อกดต่อ กดต่อกดต่อ ไปต่อนะฮะ กดต่อไปนะครับเพื่อนๆโอ้โหสี่สิบแปดโอ้โหมาดิมาดิ ยังนะฮะ โอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะตอนนี้ ทุนเหลืออยู่เก้าร้อยนะฮะ ไม่รอดก็ให้มันรู้ไปนะครับวันนี้ มามาไปที่ bet ห้าสิบ auto ไปอีกสี่สิบรอบห้าสิบรอบไปเลยไป มา ขอเข้า bet ห้าสิบก็ได้นะเพื่อนๆ กำไรได้นะนะครับผม bet ห้าสิบบาทอะนะครับบอกเลยว่าค่าย xo จ่ายแพงกว่าค่าย พี จี แน่นอนนะครับเกมนี้ ต้องลุ้นกันดูนะครับว่าวันนี้จะได้เข้าหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ยังนะฮะตอนนี้ทุนเหลืออยู่ห้าร้อยบาทแล้วครับน้อนๆโอ้โหนะครับตีขึ้นมาเป็นแปดร้อยนะฮะ ร้อยยี่สิบแปด ตอนนี้เหงื่อออกมือแล้วเพื่อนๆ โอ้โหนะครับขี้เกียจคลิกเมาส์แล้วอ่ะตอนนี้ โอ้โหมามามา ลุ้นกันไปยาวๆนะฮะ โอ้โหมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เหลืออยู่ยี่สิบสี่รอบนะครับที่ตั้งไว้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้เข้า free spin หรือเปล่านะเพื่อนๆ กดต่อไปนะฮะ เหลือหกร้อยก็สู้ต่อไปนะฮะ เฮ้ยแมวอุ้ยเรียบร้อยนะครับผม นั่นแหละนะครับผม free spin นะครับเพื่อนๆมานะครับบอกเลยว่า free spin บอกเลยว่าจ่ายแน่นอนนะครับเกมนี้สิบ free spin ครับผม bet ห้าสิบด้วยนะ มีโอกาสเข้าเป็นหมื่นครับเพื่อนๆบอกเลยเกมนี้ โอเคนะครับดอกแรกสวยๆนะฮะ บอกเลยว่าได้เข้าทุกดอกแน่นอนนะครับแปดสิบบาทไปนะฮะอ้าวดอกที่สองก็แตกมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่สี่ร้อยสามสิบสองนะฮะ ขึ้นมาอีกนั่นแหละนะครับผม นะสวยๆเลยนะครับ bet ห้าสิบบาทนะเพื่อนๆเกมนี้บอกได้เลยว่าปั้นกำไรได้ง่ายนะครับผมถ้าเข้า free spin เร็วนะเพื่อนๆนะทุน สามพัน บาทตอนนี้ก็ยังต้องตีทุนคืนอยู่นะฮะ นะตอนนี้ยังไม่เจอแบบว่า big win ใหญ่ๆเลยนะฮะ นะยังแบบว่ามาที่มาเรื่อยๆอ่ะนะครับ นะยังเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่แบบว่าได้แบบกำไรเยอะมากนะฮะ นะยังต้องตามทุนกันอยู่นะครับเพื่อนๆมาเหลืออยู่สาม free spin แล้วนะครับ feature ใหญ่ๆเข้ามาหน่อยดิ นะครับมังกรหรือไก่ก็ได้ โอ้โหนะครับ มานะครับได้แต่กอไผ่นะฮะ นะครับกอไผ่กับสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ มาตอนนี้ได้มาพันแปดแล้วได้หัวไชเท้านะฮะ นะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกหัวไชเท้าหรือลูกท้อหรือลูกพีชอะไรก็ไม่รู้นะฮะโอเคจบที่ สองพันสองร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับสอง สอง สาม สี่ นะตอนนี้ตีทุนคืนมาเป็น สองพันเจ็ดร้อย นะนะครับเพราะว่าทุนของเรา สามพัน ยังยังต้องตามทุนกันอยู่นะฮะ ไปต่ออีกที่ bet เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ auto ต่อไปเลยนะฮะ มาดูกันนะครับ จะได้กำไรหรือเปล่านะครับถ้าได้กำไรผมเลิกเลยนะ นะครับใครที่อยากเล่นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างคลิปนะฮะก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมสมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับผมนะสมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำฝากถอนระบบอัตโนมัตินะครับสามารถฝากผ่าน True Money Wallet ได้นะฮะนะครับอู้ยหกร้อยบาทโอ้โหทำไมตอนที่เข้า free spin ไม่เรียงมาแบบนี้วันนี้ โอ้ถ้าเรียงมานะครับผมได้ สามสี่ หมื่นเลยนะเมื่อกี้นะฮะถ้าเข้า free spin นะเพื่อนๆ bet เจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมนะไม่ใช่เล่นๆนะครับบอกเลย นะฮะ คือจ่ายหนักอะนะครับเกมเนี้ย ไปไป หลุนต่อไปนะฮะ กดต่อไปเรื่อยๆครับ มาครับผม อย่างนะฮะอย่างโอ้โหแปะแมวมาสองตัว โอ้โหนะครับ โอ้โหมาร้อยแปดสิบ มาเฮ้ยแปะแมวเริ่มมายั่วๆแล้วตอนนี้ นะครับเริ่มลงทีละสองทีละสองหลายรอบแล้วนะฮะ มาดิมาดิ นะครับผมการเล่นสล็อตเราต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆนะครับอย่ารีบร้อนนะครับผมค่อยๆเล่นค่อยๆขึ้นนะฮะ นะครับถ้าว่าเล่นได้แล้วกำไรแล้วนะครับก็แนะนำว่าต้องเลิกนะครับผมนะอย่าเล่น โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเหลือ auto หนึ่งรอบสุดท้ายพอดีเลยนะครับผมเข้ามาเฉยเลยอ่ะนั้นๆ เอาดีนะครับรอบนี้ bet เจ็ดสิบห้าบาทครับผม อ่าสิบ free spin เหมือนเดิมนะครับมาลุย ดอกแรกสวยๆนะฮะ นะเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบบาท อันดอกนี้ก็สวยอีกแล้วนะฮะขึ้นเรื่อยๆครับโอ้ยพันพันสองพันสามแล้ว โอ้ยหนึ่งพันสามร้อยนะฮะเพื่อนๆโอ้ตอนนี้นะครับได้ทุนคืนแล้วนะครับตอนนี้ต้องแบบคือต้องลุ้นกำไรอย่างเดียวเลยเพื่อนๆเก้าร้อยหกสิบหกบาทไปนะฮะโอ้โหนะครับบอกเลยว่าแตกทุกดอกแน่นอนนะฮะเกมนี้นะครับเกม Caishen Win นะฮะเอ้ยไม่ใช่ดินะครับผมอ่า Supreme Supreme นะฮะ นะครับนะมันอาแปะเนาะนะครับเหมือนเหมือนกันอะนะครับ แปะถือไก่แปะถือแมวนะฮะอืมนะครับแต่ว่าหลายคนก็จะคุ้นเคยกับเกมแปะแมวนะครับ เหลือสี่ free spin ครับเพื่อนๆนะครับเราต้องลุ้น feature ใหญ่ๆสักรอบหนึ่งนะฮะจะได้เลิกกันเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวจบ free spin รอบนี้ผมจะเลิกเลยดีกว่าเนาะโอ้โห ดอกนี้สวยๆครับเพื่อนๆ เอาดีนะครับ สองพันสามร้อย เท่าไหร่วะนะครับดูไม่ทันเออ ช่างมันเถอะนะฮะอย่างน้อยเราก็ได้กำไรแหละ หกร้อยสิบแปดบาทไปโอ้ตอนนี้ได้ เจ็ดพัน แล้วอ่ะน้อนๆมาครับโอ้สวยๆเลยนะฮะ นั่นแหละสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับจบที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาทครับเพื่อนๆ เออตอนนี้นะครับผมก็นะครับได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุน สามพัน บาทนะครับกำไรประมาณ สี่พัน บาทนะครับก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมนะก็สวัสดีนะครับ